เตรียมตัวสำหรับวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 วันนี้เราจะมีการแข่งขันไทยลีก1 BYD SEALION 6 ลีก1 ที่จะทำให้ใจเต้นกันเต็มที่กับการแข่งขันที่ 10 ในฤดูกาล 2025-2026 ซึ่งจะเป็นการต่อสู้ระหว่างทีมที่มีความเป็นไปได้สูงๆอย่างเต็มเปี่ยม แต่ก่อนอื่นมาดูกันว่ามีคู่ที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง ที่จะทำให้เราไม่สามารถพลิกตาลงไปได้ คู่ที่น่าติดตาม คู่แรกที่เราต้องการให้คุณติดตามคือการต่อสู้ระหว่างชลบุรี FC และ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ซึ่งจะเป็นการประเดิมคุมทีมนัดแรกของมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือคนใหม่ของ บีจี ปทุมที่จะบุกไปเยือนชลบุรี FC ที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกา ถึงแม้ว่าชลบุรีจะได้รับชัยชนะในเกมแรกของฤดูกาลแต่ภาพรวมยังไม่ดีนัก ซึ่งทำให้ บีจี ปทุมที่มีศักยภาพทีมเหนือกว่า และมีอาวุธเกมรุกหลากหลายมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คู่นี้น่าติดตามมากขึ้น คู่อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจคือทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด และอุทัยธานี FC ซึ่งทั้งสองทีมนี้มีฟอร์มที่ดี และเกมรุกคมกริบทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด อยู่อันดับ 2 ในตาราง และจะเปิดบ้านที่ทรู บีจี สเตเดียมเวลา 18:30 น.ที่มีความเป็นไปได้สูงๆกับอุทัยธานี FC ทีมอันดับ 16 แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น มีคู่อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากคือลำพูน วอริเออร์ และการท่าเรือ FC ซึ่งจะเปิดบ้านแม่กวง สเตเดียมเวลา 18:30 น.ลำพูน วอริเออร์ที่อยู่อันดับ 15 ในตารางมีปัญหาในการรับ และยังไม่ได้ชนะใครในบ้านในฤดูกาลนี้แต่ก็มีการเตรียมตัวอย่างดี ซึ่งทำให้การต่อสู้กับการท่าเรือ FC ทีมอันดับ 4 มีความเป็นไปได้ที่สมบูรณ์ได้อย่างสม่ำเสมอ คู่ที่น่าติดตามอีกคู่หนึ่ง คู่ที่น่าสนใจอีกคู่คือมีเมืองทอง ยูไนเต็ด และพีทีประจวบ FC ซึ่งจะเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกามีเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ 10 ที่เพิ่งมีการเปลี่ยนโค้ชกับพีทีประจวบ FC ทีมอันดับ 7 ที่มีฟอร์มกำลังมั่นใจและเกมรุกเฉียบคม แม้ว่าเมืองทองยูไนเต็ดจะมีฟอร์มแผ่วในลีกแต่เพิ่งมีการชนะและยิงถึง 10 ประตูในเกมนัดล่าสุดทำให้เกมนี้มีความเป็นไปได้ที่สมบูรณ์ได้อย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นเหตุผลที่เราต้องติดตามคู่นี้ด้วย โปรแกรมถ่ายทอดสดไทยลีก1วันที่ 2 พฤศจิกายน 68 เวลา 18 นาฬิกา เมืองทองยูไนเต็ดพบพีทีประจวบ FC สนามทันเดอร์โดมสเตเดียม ดูบอลสด AIS Play https://splay.ais.co.th/portal/ ช่อง Play Sport 2 Monomax https://www.monomax.me/ เวลา 18:30 น.ลำพูน วอริเออร์พบการท่าเรือ FC สนามกีฬาอบจังหวัดลำพูน แม่กวง ดูบอลสด AIS Play https://splay.ais.co.th/portal/ ช่อง Play Sport 4 Monomax https://www.monomax.me/ เวลา 18:30 น.ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดพบอุทัยธานี FC สนามทรูบีจีสเตเดียม ดูบอลสด AIS Play https://splay.ais.co.th/portal/ ช่อง Play Sport 3 Monomax https://www.monomax.me/ เวลา 19 นาฬิกา ชลบุรี FC พบ บีจี ปทุมยูไนเต็ด สนามชลบุรีไดกินสเตเดียม ดูบอลสด AIS Play https://splay.ais.co.th/portal/ ช่อง Play Sport 1 Monomax https://www.monomax.me/ เตรียมตัวไปดูกันเต็มที่ คุณคิดว่าทีมใดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ มีความคิดเห็นอะไรไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ